สายบุญสาย YouTube มาอยู่ดูบ้านโยมทิศหำ อยู่บ้านโยมริน บ้านเทพยัคฆ์ เลี้ยงเป็ดเทศพอเพียง เอาตรงให้เอา เป็ดเทศพอเพียง นี่ก็หมูป่าพอเพียง ลูกลายตัว ท่านใดต้องการ ลูกหมูป่า ก็มาติดต่อกับโยมทิศหำบ้านโยมริน บ้านเทพยัคฆ์หมู่ที่ยี่สิบสอง ตำบลตะจงอำเภอละหานทรายอำเภอ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านแม่หมูป่า ลูกหมูป่า อยู่แบบพอเพียง ก็ขอส่ง เออ อันนี้ก็หมูป่าอีกคอกหนึ่ง อืม นี่ แม่นี้ลูก หลายตัวเหมือนกัน นี่ก็ห่าน อ่ะอันนี้ยังออก มาดูห่าน มาดูประเทศประเทศพอเพียง กินกินง่ายกินรำ หมูป่า เดินทางตามรอยพ่อ ไม่มีวันตายสายบุญสาย YouTube หมูป่าพอเพียง อ่า คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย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 จ้า